สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้นิยมและศรัทธาในการสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง สะสมแบบบ้านๆสะสมแบบชาวบ้านชาวบ้าน ทุกท่านนะครับ เหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้ ผมจะมาแนะนำพระดีที่ควรค่าแก่การสะสม อีกหนึ่งรุ่น นั่นก็คือเกจิดังยุคเก่าของเมืองลับแลอุตรดิตถ์ หลวงพ่อสุด แห่งวัด หนองผา สันติการาม จังหวัดอุตรดิตถ์ รูปถ่ายรุ่นนี้สร้างก่อนเหรียญรุ่นแรกของท่าน เพราะรูปถ่ายรุ่นนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ สร้างก่อนเหรียญรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ของหลวงพ่อสุด ที่ออกวัดดอยท่าเสา จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นล็อกเก็ตที่หายากลูกศิษย์ลูกหาต่างแสวงหากันเป็นจำนวนมาก ทำให้ปัจจุบัน เริ่มหายากพอสมควร แต่นักสะสมแบบชาวบ้านชาวบ้านสามารถหาเก็บมาไว้บูชาได้เพราะราคายังไม่แพง เท่าที่ควร ใครเจอที่ไหน อย่าลืมเก็บสะสมไว้นะครับเพราะเป็นของดีปีลึก ผ่านกาลเวลา มาห้าสิบกว่าปี เพราะล็อกเก็ต รูปเหมือนรุ่นนี้ จะสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ ปัจจุบันจึงเป็นของหายาก ใครเจออย่าได้พลาดโอกาสนะครับ เพราะ นานวันกาลเวลาก็ยิ่งจะทำให้หายากเพิ่มมากขึ้นราคาก็ขยับขึ้นตามกาลเวลา ล็อกเก็ตรุ่นนี้ ถือว่า เป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกของท่าน ฉะนั้น จึงมีความนิยม ในหมู่สายลูกศิษย์ของท่าน ใครมีต่างก็หวงแหนกันเป็นจำนวนมาก อนาคตข้างหน้า คงจะหาดูยากพอสมควร ใครเจอก็รีบเก็บสะสมไว้ได้ ไม่เป็นภาระแก่ลูกแก่หลานในอนาคตอย่างแน่นอน สะสมแบบชาวบ้านชาวบ้าน สะสมแบบบ้านๆ อย่าลืมสอหามาไว้บูชากันนะครับ ของดีปีลึก ประวัติการสร้างชัดเจน สามารถเก็บไว้ได้ ใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ